นมาคุย ตื่นมาคุย
ใครใช้บริการของ JOOX บ้าง ดาวน์โหลดมาหรือยังครับ ผ่านทาง Google Play หรือ App Store เราชอบมาก เราฟัง
เดี๋ยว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 
เราเป็น VIP member ของ JOOX เลยนะ
ก่อนจะจุกนะ จิ๊กเขามาใช่ไหม
เอาวางตรงนี้เลย
<laughs> อะไรเนี่ย จิ๊กหมอเหรอ
มันหวานจริง
K-Food เราชอบ
เก็บ
เข้าไปที่ Facebook นะครับคุณผู้ชม Enjoy K Food แล้วคุณจะเห็นอาหารที่นำเข้ามาจากเกาหลีเพียบเลยอ่ะจากจิ๊กมาที่
ครับ ครับ
JOOX กันบ้างดีกว่า
จ้ะ
ล่าสุด JOOX เนี่ยเขามีอีกหนึ่งบริการนะครับคุณผู้ชมนะฮะ JOOX Application เนี่ยครั้งก่อนเราพูดถึงเพลงฮิตในความทรงจำยุค 90 นะตอนนี้มีบริการใหม่ชื่อว่า JOOX Ribbon นั่นเองนะครับศิลปินที่จะมาร่วมก็มีหลายคนด้วยกันนะฮะเราจะได้มีโอกาสไปฟังบทเพลงเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่
ครับ
9 นะครับ ที่ JOOX Ribbons Ribbon ก็พูดถึงนี่เลย Ribbon สีดำ
อ่ะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
นั่นเองนะครับนี่ศิลปินที่จะมาร่วมขับร้องเพลงมีก้อยรัชวินโตศักดิ์สิทธิ์ไปพิรมพรลูกว่านะฮะรัดเกล้าครูสลาเก่ง The voice นะฮะป๊อดโอ้เยอะแยะมากมายครับ
ใช่แล้วครับผม
นะฮะติดตามชมได้ทาง JOOX
ฮะ
นะฮะ JOOX นั่นเองนะเข้าไปที่ JOOX Application แล้วมันจะมี
จ้ะ
JOOX Ribbon เดี๋ยวนี้ JOOX ดังดังเนาะ
ใช่แล้วครับ
จริง
โอ้โห
ก็โหลดกันมาเลยนะครับผม
มันโหลดแล้วมันฟังฟรีไง
ใช่พี่
นะแล้วถ้าเกิดว่าคุณเสียงนิดนึงคุณก็จะได้ฟังเพลงแบบระดับ VIP
อ่
ครับ
นะแต่วันนี้อยากให้เน้นว่าเพลงเพราะๆนะที่มีการรวบรวมเป็นพิเศษกับศิลปินหลายท่านที่น่าติดตามอยู่แล้วที่
า
JOOX Ribbon นะครับ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย